หน่วยที่4นะครับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย นะนักเรียนคงเคยเห็นนะครับว่าการใช้งานในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะมี มิจฉาชีพใช่ไหม นะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีกับ ข้อมูลกับทรัพย์สินของนักเรียนนะครับอยู่หลายๆอย่างนะหน่วยนี้เราก็จะมารู้จักว่าการ ทำผิดใน คอมพิวเตอร์หรือในมือถือเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเธอจะป้องกันตัวเองได้ยังไงนะเปิดหนังสือหน้าที่97นะครับ นะ นะครับ นะความปลอดภัย หรือว่า มาตรการทางเทคนิคที่เราจะนำมาใช้เพื่อป้องกันตัวเอง จากภัยคุกคามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ อันแรกนะครับภัยคุกคามต่อฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คืออะไรครับนักเรียนจำได้ไหม ก็คืออุปกรณ์ที่เราสามารถสัมผัสได้ใช่ไหมครับ นะภัยคุกคามต่อฮาร์ดแวร์ก็อย่างเช่นอะไรบ้างครับการขโมยโทรศัพท์มือถือ การขโมยหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็ ไม่ค่อยมีให้เห็นละใช่ไหมเพราะว่าการขโมยโทรศัพท์มือถือตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถนำไปใช้งานได้ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่ง การเอาไปขาย นะก็จะมี โทษใช่ไหมครับนะตอนนี้มันมีกล้องเนาะ อย่างโรงเรียนเรานี่ กล้องวงจรปิดมีเยอะแยะนะครับเราก็สามารถจับโจรได้นะครับมันมีไม่เยอะเนาะอันที่สองนะครับภัยคุกคามต่อซอฟต์แวร์นะดูได้เลยนะ เรียนดูตั้งใจเรียนด้วยนะครับ ดูในหนังสือตามไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุยกันอย่างเดียว ก็เธอไม่รักษาเวลานะครับมาช้า แล้วก็ยังคุยกันอีก ครูเลยอัดวิดีโอนะครับมาสอนพวกเธอเนี่ย เธอตั้งใจเรียนไหม ครูพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เธอเนี่ย เรียนได้ดีนะครับ แต่เธอต้องช่วยครูด้วยดิ ไม่ใช่มานั่งเรียนนั่งก็ลอกงานอย่างเดียว มาเรียนมาคุยกัน นะครับ ภัยคุกคามต่อซอฟต์แวร์อันนี้นักเรียนก็จะเห็นได้ชัดนะครับในเรื่องของ การ ลงโปรแกรมเถื่อนนะครับนักเรียนมีหลายคนนะครับที่ครูจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น การลงเกมเถื่อนใช่ไหม เกมที่ต้องเสียเงินซื้ออย่างเช่น Minecraft 69 บาทตอนนี้ นะนักเรียนหลายคนไม่อยากเสียเงินครับไปโหลดแอปเถื่อน นะที่จริงแล้วการทำแบบนั้น มันอาจจะมีโปรแกรม ของพวกมิจฉาชีพนะหรือว่าแฮกเกอร์แถมมาด้วย นะครับข้อมูลของเธอ อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับก็ ไปลองดูได้นะครับ นะอันที่3นะครับภัยคุกคามต่อ ระบบ สื่อสารนะครับอย่างเช่น การใช้งาน ที่ไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นการดู YouTube เป็นจำนวนมากๆนะอาจจะทำให้ Wi-Fi เราใช้ไม่ได้นะครับ เธอรู้ไหมว่าการใช้งาน Wi-Fi นะการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าข้อมูลที่มันส่งผ่านกันใช่ไหม การใช้งานเว็บไหนครับที่ใช้ ข้อมูลเยอะ บอกคุณได้ไหม เว็บวิดีโอสตรีมมิ่งครับอย่างเช่น YouTube TikTok เนี่ยมันใช้ข้อมูลเยอะนะครับ การใช้งาน เยอะเครื่องสองเครื่องอาจยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าเธอใช้10เครื่อง20เครื่องพร้อมกันนะครับตัวส่ง Wi-Fi ของครูก็ ค้างใช่ไหม นักเรียนจะชอบว่าความเน็ตไม่ดีแต่ที่จริงแล้วมันก็เกิดจากการใช้งานของพวกเธอด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะ อันที่4อันสุดท้ายก็คือภัยคุกคามต่อข้อมูลอย่างเช่น โทรศัพท์หายหรือว่า memory เสีย นะครับ รูปภาพเธอ ที่ถ่ายไว้ในเครื่องหายไหม เธอจะทำยังไงป้องกัน นะยิ่งเธอใช้มือถือมาหลายปีรูปภาพเธอก็จะมีเยอะใช่ไหม เธอทำยังไงเก็บข้อมูลรูปภาพไว้ เคยคิดบ้างไหม โหลดไฟล์โหลดไว้ที่ไหนอ่ะ เธอเคยทำไหม นะครับก็ต้องลองทำดู นะครับ หรือ รูปภาพ ถูกขโมยเอาไปใช้งานผิดประเภท นะครับนะเอาไปตัดต่อรูปโป๊เปลือยนะครับอันนี้ก็จะผิด เหมือนกันเนาะ แล้วภัยคุกคาม ต่อระบบคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนักเรียนเปิดในหน้าที่98นะครับ นะ มาดูอันแรกเลยนะครับภัยคุกคามต่อระบบรักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น คนที่ไม่ค่อยดีนะครับมา ทำลายรูปแบบระบบเครือข่ายของเรานะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับภัยคุกคามแก่ระบบ อันนี้ก็ให้นึกถึงแฮกเกอร์นะครับนักเรียนรู้จักแฮกเกอร์ไหม แฮกเกอร์ก็คือคนที่ เข้ามา ในระบบคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว อาจจะขโมยข้อมูลอาจจะลบโปรแกรมอาจจะลบรูปภาพข้อมูลของเราต่างๆใช่ไหมครับ นะที่จริงแล้ว การกระทำพวกนี้นะครับ มีโทษทางกฎหมายด้วยนะครับ อาจจะเป็นโทษจำคุก โทษปรับเงินอะไรต่างๆนะครับนะ อันที่2ภัยคุกคามต่อความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่น เขาเรียกว่าแฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์นี่ก็จะทำการปรับเปลี่ยน ข้อมูล อย่าง ที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็อย่างเช่น โปรแกรมที่ต้องเสียเงินในการติดตั้ง แล้วไปทำการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นโปรแกรมฟรีอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็จะเรียกว่าพวกแฮกเกอร์นะครับ อันที่3นะครับภัยต่อผู้ใช้งานและระบบนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นการ ล็อกคอมพิวเตอร์นักเรียนจะเห็นได้ว่าคอมพิวเตอร์ในห้องคอมเราเนี่ย มีคนไปล็อกหลายเครื่องแล้วใช่ไหม นะแต่นักเรียนก็ตั้งรหัสง่ายๆนะครับ1 2 3 4ถ้ามันเกิดถามรหัสขึ้นมา ให้นักเรียนกดปุ่มลูกศรขวานะครับ มันก็จะ ผ่านหน้าไปให้ได้เนาะ ไม่ควรตั้งรหัสผ่านนะครับ นะอันที่4นะครับภัยคุกคามที่ไม่มีเป้าหมายนะครับ นะเราไม่รู้ว่าการกระทำนั้นมันจะส่งผลเสียยังไงบ้าง อย่างเช่น นักเรียนไปลบข้อมูลในเครื่องของเรา ในข้อมูลในเครื่องนักเรียนของนักเรียนใช้เนี่ยมีคนหลายคนนะที่ใช้งานด้วยใช่ไหม นักเรียนสังเกตได้จากอะไรครับ มีอีเมลเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับที่ ใช้งานอยู่ ใช่ไหมนักเรียนไม่ควรไปลบข้อมูลไปเรื่อยที่ไม่ใช่ของเรานะครับ เนาะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ อันต่อไป ฮัลโหลครับ ครับผมมีอะไรครับ ใบเกณฑ์เลยเนาะ ว่าได้เกรดเฉลี่ยเกิน3โอเค เดี๋ยวจะติวให้พันนักๆนี่ <laughs> ปีก่อนก็ไม่ได้โค้ดนะเนาะ <laughs> จังไงม.4 โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็ มีอย่างที่จะถาม <laughs> มีข้อสอบหัวก็ <laughs> ข้อสอบเก่าอยู่ไหมครับ โอเคครับ นี่นะสอนอยู่ อัดวิดีโอเนี่ย อัดวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวก็ตัดออกอะเดี๋ยวก็ตัดออกอะ ครับอินเนอร์ ครับ อ่ะนะครับ ต่อไป นะครับเป็นรูปแบบภัยคุกคาม ในด้านของคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนรู้จักนะครับนะ อันแรกนะครับ เป็นมัลแวร์ นะครับมัลแวร์คืออะไรครับเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขโมยข้อมูลครับเธอเคยสงสัยไหมรูปถ่ายรหัสผ่านอะไรของเธอมันชอบหลุดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ มัลแวร์เนี่ยจะชอบมากับโปรแกรมฟรี นะที่เธอไปโหลดในเน็ตบ้าง โปรแกรมแคกโปรแกรมแฮกต่างๆนะที่เขาหลอกเธอโหลดมาแล้วติดตั้ง นะครับมันจะแถมโปรแกรมพวกนี้มาด้วยอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ โปรแกรม Minecraft เถื่อนใช่ไหม ติดตั้งไปแล้วได้อะไรบ้างนี่อันนี้ครับแถมมา มันจะขโมยรูปภาพขโมยรหัสผ่านขโมย ID ของพวกเธอนะครับนะโปรแกรมมองทะลุเนี่ย SF เนาะ Free Fire อ่ะ นะครับ อันที่สองไวรัสคอมพิวเตอร์ นักเรียนคงเคยเห็นนะครับคงเคยเจอ เรารู้ได้ยังไงว่าคอมพิวเตอร์ของเราถูกไวรัส ไม่ที่จริงแล้ว เราบอกไม่ได้นะครับว่าไวรัสแต่ละตัวทำงานยังไงแต่คุณรู้อย่างหนึ่งนะครับเมื่อ คอมพิวเตอร์ของเราทำงานแปลกไปจากเดิม อาจจะช้าลงอาจจะเร็วขึ้นหรืออาจจะ คลิกยากอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปนั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้น ถูกไวรัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ไวรัสก็มีหลายประเภทนะครับมาดูอันต่อไป คอมพิวเตอร์ไวรัส worm ไม่ใช่ครูวอร์มนะ หนอนนะครับ worm แปลว่าหนอนนะ ครูวอร์มครูหนอนนะ worm ให้นักเรียนนึกถึงไส้เดือน นะครับหรือหนอนนะครับ มันจะกระจายตัว สมมติ คอมพิวเตอร์เครื่องที่1ติด ไวรัส worm เครื่องต่างๆก็จะติดไปด้วยนะครับมันจะทำการ Copy ตัวเองผ่านระบบเครือข่ายไปได้ นะครับถ้าติด1เครื่องมันก็จะกระจายได้ นะนี่ก็คือลักษณะของ ไวรัส worm นะครับ อันต่อไป ม้าโทรจันภาษาอังกฤษก็ Trojan horse นะ นักเรียนเคยดูหนังไหมที่ใช้ม้าไม้ โทรจันเนี่ย ม้าไม้เมืองทรอยเคยได้ยินไหมคำนี้ นะ ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีระบบป้องกันครับที่แน่นหนามาก นะโดยปกติแล้วแฮกเกอร์ไม่สามารถแฮกได้ นะเขาก็จะใช้กลยุทธ์นี้แหละ ม้าไม้เนี่ยจะมีช่องลับภายในเดี๋ยวคุณจะเปิดรูปให้ดูนะครับ นะ ม้าโทรจัน นะครับอันนี้จะอยู่ในหนังนะครับ เป็นเรื่องเล่า ม้าเมืองทรอยหรือม้าโทรจันเนี่ยจะมีช่องที่อยู่ภายในเห็นไหมครับ เมื่อผู้ใช้หลงกลนะครับก็จะดาวน์โหลดโปรแกรมพร้อมกับม้าตัวนี้ไป นะครับด้านในก็จะแถมไวรัสอะไรต่างๆมากมาย แฮกเกอร์แฮกไม่ได้ครับ แต่ถ้าผู้ใช้ดาวน์โหลดไปเองแล้วคอมพิวเตอร์ก็ป้องกันไม่ได้นะครับนะเธอโหลดไวรัสมาเข้าเครื่องเองนี่ใช่ไหม ไวรัสก็เลยจัดเต็มให้เลยนะครับทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ สุดท้ายแล้ว ก็คือสปายแวร์นะครับ สปายแวร์เนี่ยจะ เขาเรียกว่าแอบดู นะครับ โดยเฉพาะมือถือของพวกเธอเนี่ย นะ อาจจะโดนสปายแวร์ได้ ส่วนมากแล้ว สปายแวร์ก็จะแอบดูข้อมูลครับเธอกดพิมพ์รหัสผ่านอะไรบ้าง ถ่ายรูปอะไรบ้าง ในมือถือนี่อันตรายมากเลยนะครับมันจะเปิดกล้องเธอได้นะใครชอบเอามือถือไป เล่นในเวลาอาบน้ำมีไหม ตอนโป๊อยู่มันเปิดกล้องเธอเลยนะครับ อันนี้อันตรายมากนะในหลายๆปีก่อน มีโปรแกรมนะครับแอบติดตั้งในมือถือเสร็จแล้วแอบเปิดเครื่องเสร็จแล้วส่งรูปภาพโป๊เธอมาเป็นตัวประกันครับ นะเธอต้องจ่ายตังค์เพื่อที่จะไม่ให้รูปเธอหลุดไปใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหามากนะครับ เสร็จแล้ว เราจะป้องกัน ได้ยังไงนะครับ ในมือถือเธอเธอทำอะไรบ้างที่ป้องกันตัวเองได้ อันที่หนึ่ง อัปเดตระบบ อัปเดตบ้างไหม เธอเคยใช้มือถือแล้วมันขึ้นเตือนอัปเดตไหม เคยไหม นะครับมันอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับสองสังเกตว่ามีโปรแกรมไม่พึงประสงค์มาในมือถือเราบ้างไหมโปรแกรมนี้เราไม่ได้ติดตั้งนี่ มาได้ไงอย่างเงี้ยเคยสังเกตไหม ตรวจสอบด้วยนะครับ อันที่สามนะครับติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส ติดตั้งไหม คุณมีตัวหนึ่งแนะนำนะครับ Line Antivirus เป็นโปรแกรมฟรีครับ นะใช้งานได้ดีด้วย นะ อันที่สี่ ล็อกอินเข้าใช้งานแล้วก็ ล็อกเอาท์ด้วยนะครับ login logout ด้วย นะไม่ใช่ว่าล็อกอินค้างไว้แต่คอมเรียนเราไม่มีปัญหานะครับ อันนี้มีตัวอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนชื่อสุรเดชรู้จักไหม สุรเดชแอบเล่นเกมในห้องคอมครับล็อกอินค้างไว้ครับเกมปลูกผัก มีมือดีครับ แอบ ลบสัตว์เลี้ยงหมดเลยเอาไปขายเนาะไม่ใช่ลบเนาะ นะครับ อันที่4อันที่5นะครับติดตั้ง firewall นะครับ อันที่6ไม่ควรเข้าเว็บไซต์เสี่ยงภัยเช่นอะไรครับเว็บลามกอนาจารเว็บการพนัน ต่างๆพวกนี้ แค่เข้าไปเธอก็ติดไวรัสแล้วนะครับเธอเคยสงสัยไหมทำไมเขารู้ข้อมูลของเธอดีจังเลย ถ้าเธอเข้าไปเว็บพวกนี้แล้ว มันจะติดตั้งไวรัสให้เธออัตโนมัติเลยนะครับอันตรายมาก อันที่7นะครับ สำรองข้อมูลนะครับ backup แปลว่าสำรองข้อมูลไว้ในอุปกรณ์อื่นนะครับนอกเหนือจากแฟลชไดรฟ์ นอกเหนือเช่นแฟลชไดรฟ์นะครับ อย่างที่ครูบอกเนาะเมื่อโทรศัพท์เธอจมน้ำ รูปภาพเธอยังอยู่ไหม นะโทรศัพท์ที่เราซื้อใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่รูปภาพที่เราถ่ายไปแล้ว เราเอาคืนมาได้ไหม ไม่ได้นะครับอย่างรูปเธอตอนเป็นเด็กเนี่ยใช้มือถือเนี่ยเนาะ อันสุดท้ายนะครับอันที่8ก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวผ่านระบบสังคมออนไลน์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใช้งาน พอก่อนเนาะ